สวัสดีครับ พบกันที่ อีกรอบหนึ่งเนาะพบกันที่ สวน KPNUT นะครับ วันนี้ มาดูผลงานนะครับนะหญ้าเรา อันนี้ถือว่า เป็นความผิดพลาดของเราเองนะ เพราะว่าเรากะว่าอาทิตย์ที่แล้วเราจะมาสัก อาทิตย์ละสองครั้งเพื่อจะมารดน้ำนะ ปรากฏว่า มีงานทั้งอาทิตย์เลยครับ ก็เลย ต้องทิ้งไปไม่ได้รดน้ำหนึ่งอาทิตย์นะครับ มันก็ต้องตายนะครับ <laughs> พอดีแช่ ไม่ได้บอกให้เขาวิ่งเข้ามาลดให้เราก็ลืมนะครับ ไม่ได้ไม่ได้ลืมอะไรครับเพียงแต่ว่าเกรงใจนะครับ เกรงใจ เจ้าของเขานะครับ ก็คือเพื่อนบ้านก็ไม่มีนะครับ แถวนี้ก็ ไม่เป็นไร ถือว่า น่าจะฟื้นฟูกันลองดูว่าจะฟื้นได้ไหม ที่วันนั้นก่อนที่เราปูกันวันนั้นเท่าไหร่สี่พันห้า ห้าพันบาทเนาะ สรุปแล้วก็ รอดอยู่ ก็ถือว่ามันรอดนะครับ ผมก็ ไม่ซีเรียสอะไรนะครับนะแต่เสียดายว่าเออมันปูใหม่ๆมันสวย แต่ทีนี้พอไม่รดน้ำเนี่ยมันก็เหลือ เหลือที่มันไม่ตายก็มีอ่าเราก็บอกว่าเดี๋ยวไม่เป็นไร เดี๋ยวเราจะ ไปที่สวนเขาอีกรอบหนึ่งไปซื้อเม็ดมันมาหว่าน <laughs> เขาบอกว่าเดี๋ยวไปซื้อเม็ดมันมาปูก็ได้มามาหว่านอีกทีก็ได้ เพราะว่า ถือว่าที่มันรุ่นพี่มันตายหรือมันแห้งไปเนี่ย ให้มันเป็นปุ๋ยให้รุ่นน้องแล้วกันนะ <laughs> ประมาณอย่างนี้ นะ เพราะว่าพันธุ์หญ้านวลน้อยเนี่ยมันก็มีขายทั่วไปนะ ราคาไม่ได้แพง แต่ถ้าทำมาเป็นแผ่นเพื่อเอามาอย่างเงี้ย ถ้าไปซื้อมาเป็นแผ่นเลยก็ได้ มันก็ง่ายดีอย่างที่บอกครับ แต่ทีเนี้ย ด้วยความที่ เอาเร็วอยากได้สวยนะครับ อยากได้สวยนะครับ วันนี้มานี้มาก็จะมาอัปเดตเรื่องของห้องครัวตอนนี้ก็เรียกช่างเข้ามาวัดพื้นที่ละ เดี๋ยวเราจะมาดูว่าห้องครัวเราจะเป็นสไตล์ไหนรูปแบบครัวไทยบ้านๆเนาะ เราจะทำแบบครัวโล่งๆลมเข้าได้ นะครับ ปิ้งย่างผัดกะเพราไข่ดงไข่ดาวแล้วไม่ฉุนไม่ไม่ต้องมีเครื่องดูดควันประมาณอย่างนี้นะครับ ก็จะใช้แบบ เอาแบบบ้านๆเลยนะครับ เอาแบบบ้านๆนะครับ อันนี้ก็จะเป็น ที่ พักผ่อนอยู่อาศัยช่วง ช่วงวัยเกษียณนะ <laughs> จะทำได้หรือเปล่า เดี๋ยวเราจะลองทำดูว่าเราจะมีผลิตภัณฑ์อะไรออกไปขายได้บ้างนะครับ นอกจากกาแฟ KPNUT ที่เราทำ เป็น โอ อี เอ็ม ทำซองบรรจุขายนะครับ จะมีซองสีแดงก็เป็นกาแฟในส่วนของทิปิก้านะ อันนี้เป็นกาแฟนำเข้าจากประเทศลาวนะครับ นะไม่ค่อยโฆษณาเท่าไหร่เพราะส่วนใหญ่ขายให้กับคนที่เขากินปกติอยู่แล้ว เพราะว่าคนที่เขากินกาแฟสดนะครับเขาก็จะรู้อยู่แล้วว่ากาแฟชนิดไหนประเภทไหนนะครับ ว่ากินยังไงชอบรสชาติ ถ้าคนมีอายุหน่อยก็ชอบรสชาติที่เป็นคั่วเข้มนะครับ เวลากินแล้วมันได้แบบรสชาติกาแฟเข้มๆนะกินแล้วดีดทันทีนะครับ ก็จะแนะนำเป็น อาราบิก้านะครับ อันนี้ก็เป็นกาแฟที่มีขายทั่วไปทุกทุกทุกสายพันธุ์ที่อยู่ณตอนนี้จะเป็นสายพันธุ์อาราบิก้านะครับ ซึ่งปลูกมากทางภาคเหนือนะครับ แต่ว่าที่เอาเข้ามาเนี่ยมันเป็นกาแฟมาจากประเทศลาวประเทศเพื่อนบ้าน นะครับ เพราะว่าเพื่อนเขาอยู่ที่อุบลเขาก็จะไป เวียงจันทร์ไปแถวนั้นมันจะไปมันจะใกล้กับ เทือกเขาโบลาเว่นนะที่ราบสูงโบลาเว่นนะครับ ที่เขาปลูกเม็ดพันธุ์กาแฟสายพันธุ์ทิปิก้านะครับ อาจจะไม่เคยได้ยินนะ แต่ถ้าใคร อลองเข้าไปดูพวกตามร้าน เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ อะไรสตาร์บัคอ่าเขาจะมีสายพันธุ์นี้อยู่นะครับ ซึ่งเป็นราคาที่ เขาบอกว่าเป็นเกรดพรีเมียมนะเป็นรสกาแฟที่เป็นรสชาติออกมีกลิ่นผลไม้ผสมนะครับ เป็นต้นกำเนิดนะก็จะบอกก็ถ้าพูดถึงแบบไปอ่านดูใน YouTube อะไรก็ได้นะครับ ว่า ไอ้กาแฟทิปปิก้าเนี่ย มันเป็นกาแฟแบบไหนประเภทอะไรสรรพคุณมันเป็นยังไงนะครับ ก็คือคนที่อายุเกิน ห้าหกสิบ ขึ้นไปเนี่ยที่ห่างกาแฟไม่ได้เนี่ยแนะนำให้ให้รับประทานเป็นทิปปิก้านะครับ เพราะว่ามันจะ ไม่ทำให้ใจสั่นนะวันหนึ่งผมกินเนี่ย มากกว่าห้าช็อตนะเฉยๆนะครับ เพราะว่าผมกินกาแฟไม่ใส่น้ำตาลนะครับ ผมกินเป็นกาแฟดำนะครับ กินแล้วต้องการให้ เขาเรียกว่าให้หัวใจมันเต้นเนาะให้มันใจมันมันมันกระปี้กระเป๋ามันมันหัวใจเต้นแรงขึ้นนะครับนะแต่ถ้าเรากินไอสายฟันสายพันธุ์ที่จะเป็นอาราบิก้า ที่เป็นกาแฟกระป๋องหรือว่าเป็นกาแฟสดทั่วไปที่เขาขายตามปั๊มน้ำมันนะนะก็จะเป็นสายพันธุ์อาราบิก้านะครับ เพราะว่า เป็นโรบัสต้ากับอาราบิก้ามันอันนี้เป็นคาเฟอีนค่อนข้างสูงนะครับ กินบ่อยๆ กินวันหนึ่งสักสองแก้วเนี่ยบางคนถ้าบางคนเนี่ยใจสั่นเลยนะ อ่ากินเพราะมันเข้มมันเข้มข้นคาเฟอีนมันเข้มข้น นะแต่ทีนี้ถ้าเรามากินทิปิก้าเนี่ย มันได้ตรงที่ว่า กินได้ตลอดเวลานะครับนะผมใช้คำว่ากินได้ตลอดเวลา อ่าโอ้ยตาย อันนี้คือต้องมาฉีดนะพูดเรื่องกาแฟไปเรื่อยนะเดี๋ยวตอนนี้ก็คงเราต่อไปเราก็คงไลฟ์สดขายส่งมะพร้าวน้ำหอมแล้วนะ <laughs> นะเดี๋ยวผมจะขายเองสวนผมเองอะไรเงี้ยผมจะ เพราะว่าเราซื้อกินก็ลูกละยี่สิบบาทเนาะขายลูกละสิบบาทก็พอมั้ง เออมาเรามาซื้อที่สวนมากินที่สวนเนี่ย ลูกละห้าบาทก็พอนะครับมายกเอาเองมาตัด ตัดให้อ่ะตัดให้นะครับแต่ถ้าให้ส่งในลูกละสิบบาทนะ คิดราคาตามน้ำหนักนะครับนะแต่แต่ที่จริงแหละมะพร้าวเนี่ยมันจริงๆแหละถ้าคนชอบกินมะพร้าวน้ำหอมเนี่ยนะกินวันละลูกนี่จะดีมากนะครับนะกินวันละลูก จะดีมากนะครับเพราะว่า เขาทำวิจัยมาแล้วว่าน้ำมะพร้าวเนี่ยมันสุดยอดของน้ำบริสุทธิ์นะครับกินแล้วเนี่ยมันมีผลดีต่อร่างกายนะครับกินทุกวันเป็นเรื่องดีดังนั้นเนี่ย พอมันปลูกเยอะเนี่ยครับ ไอ้ลำพังจะกินเราหลักกินได้ทุกวันอยู่แล้วถ้ามันปลูกเยอะขนาดนี้รอบสวนรอบตัวเนี่ยไม่ต่ำกว่าร้อยต้นนะ นะตอนนี้ระบบน้ำเราค่อนข้างดีมากเลยนะครับเนี่ย เนี่ยผมว่าไม่ไม่เกิน สองปี ต้นนี้ก็ก็สูงละ นะพอดี เรามาถมที่สูง กว่าเดิมนะครับมันก็เลยทำให้ มะพร้าวมันต่ำแต่ตรงนี้น้ำไม่ท่วมนะนะครับผมก็แปลกใจว่าแถวเนี้ย ส่วนใหญ่นะครับเป็นไร่ ไร่อ้อย ไร่ข้าวโพดนะครับ มีสวนมะพร้าวปนอยู่ด้วย มันก็คงได้รับอานิสงส์นะครับเจ้าของสวนเนี่ยเขาคงแหวกแนวเขาคงมีไอเดียแหวกแนวคือกูไม่ทำไร่ทำสวนแล้ว ปลูกมะพร้าวนะครับปลูกผลไม้ นะเพราะแถวนี้ผมไม่ค่อยเห็นมีไร่ผลไม้นะส่วนใหญ่จะเป็นเนี่ยครับเป็นไร่อ้อย ไร่ข้าวโพดนะครับแล้วเขาก็จะเปลี่ยนแปลงกันเร็วมากนะครับเดี๋ยวพอข้าวโพดเสร็จ ก็จะลงในส่วนของ เอ่อ อ้อยนะครับผมเห็นอยู่แค่นี้แหละเขาเห็นจะปลูกอยู่สองช่วงนี่แหละก็จะมี ข้าวโพดแล้วก็อ้อยนะครับแล้วก็ใช้เครื่องนะเขาไม่ได้เผานะ ก็และอีกอย่างหนึ่งแนวรั้วกันไฟก็ก็มีพอสมควรแหละทีเนี้ย ไอ้เรื่องของฟืนไฟอะไรเนี้ย เนื่องจากว่า อยู่ใกล้สวนใกล้ไร่เนาะเจ้าของสวนเจ้าของไร่ก็คงเป็นเรื่องเป็นราวเป็นคดีความอ่ะนะก็คงต้องแจ้งความฟ้องร้องกันไปนะแต่ทีเนี้ยถ้าเราจะไม่ให้มันมีปัญหา เราก็ทำประกันภัยครับซื้อประกันไว้ นะครับประกันภัยเดี๋ยวนี้ ค่อนข้าง ที่จะครอบคลุมหลายอย่างนะครับจะไม่ว่าจะเป็นโจรกรรมลักทรัพย์ไฟไหม้แผ่นดินไหวภัยธรรมชาติเนี่ยอยู่กลางดงกลางสวนอย่างเงี้ยอยู่ที่โล่งๆอย่างเงี้ย คงไม่พ้นแน่เดี๋ยวกรมธรรม์ต้องออกแต่ตอนเนี้ย ผมยังรอเรื่องของทะเบียนบ้านอยู่นะครับยังรอเรื่องของไฟฟ้าอยู่นะ เพราะว่าบ้านหลังเนี้ยมันเป็นบ้านยกมาปลูกนะครับยกมาตั้ง ก็ไปขอแบบอะไรเรียบร้อยยื่นแบบเรียบร้อยแล้วก็เหลือเหลืองเรื่องของทะเบียนบ้าน นะครับพอได้ทะเบียนบ้านเสร็จแล้วเราถึงจะนะครับเนี่ยตรงบ้านนะครับเดี๋ยวได้ทะเบียนบ้านเสร็จแล้วเราถึงจะ ไปขอไฟนะครับตอนนี้เราได้น้ำประปามาแล้วเป็นประปาชุมชนนะครับน้ำใสดีมากเลยนะครับ แต่ทีนี้เราก็ยังไม่รู้ว่าเมษาน้ำแรงไหม เออน้ำจะดีไหมแต่ตรงเนี้ยมันดีอย่างนะน้ำมีรดต้นไม้แน่ๆเพราะว่า ระบบบาดาลมีแล้วเจาะไว้แล้วนะครับบาดาลหลุมนึงก็ สี่ห้าหมื่นนะไม่ใช่ถูกนะนะครับเจาะบาดาลเนี่ยทุกทุกไร่เนี่ย เจาะบาดาลหมดเลย ใช้น้ำใต้ดินหมดเลยนะครับนะ เออที่นี่ดินเขาเป็นดินข้างบนเนี่ยเป็นดินเป็นดินดำนะครับเป็นดินดำต้องบอกไปก่อนเป็นดินดำนะก็เป็นอู่ข้าวอู่น้ำเป็นดินค่อนข้างดีนะครับจะไม่เหมือนกับดินแถวอำเภอเหล่าขวัญนะครับสุพรรณบุรีเหมือนกันแต่เหล่าขวัญเนี่ยมันจะติดกับ กาญจนบุรีเนาะ ตรงนั้นอ่ะก็ปลูกใช่เป็นเป็นไร่ เป็นไร่เหมือนกันไร่อ้อย ไร่ข้าวโพดไร่มันสำปะหลังด้วยมั้งไม่แน่ใจนะมันเขาก็จะปลูกตามที่มีโรงงานอยู่แถวนี้มันมีโรงงาน รับซื้อ อ่าเป็นโรงงานรับซื้อ อ้อยเป็นโรงงานหีบอ้อยนะครับอยู่แถวแถวเนี้ยแถวอู่ทองเนี่ยมีอยู่เห็นอยู่โรงหนึ่งโรงมันเริ่มเลย นะครับก็ส่วนใหญ่อ้อยก็ไปส่งที่นี่แหละ นะ อ่าไอเราจะปลูกอ้อยเพื่อไปส่งกับเขาเราก็มีที่แค่สองไร่ก็คง ไม่พอนะครับเพราะว่าเขาปลูกกันทีเป็นสิบไร่ยี่สิบไร่นะครับ นะผลผลิตเขาประมาณนี้ ตอนนี้ก็มีหน้าที่ เติมน้ำให้หญ้าก่อนนะครับ เอาให้แบบให้ชุ่มๆเลยแล้วก็เดี๋ยวจะมาดูว่า สัก กลางๆอาทิตย์นะสักวันพุธวิ่งมาดูอีกรอบหนึ่งนะมาลดอีกรอบหนึ่งมันก็น่าจะ ฟื้นกลับขึ้นมาได้นะครับเพราะว่ามันไม่ได้ตายทั้งหมดนะ ถือว่ายังไม่ตายทั้งหมดนะครับถือว่ายังรอดอยู่แสดงว่ามันก็ มันก็ดิ้นรนเอาตัวรอดอยู่แสดงว่าแถวเนี้ยน้ำมันยังมีน้ำอยู่เพราะว่าอัดน้ำไว้เยอะ นะเราอัดน้ำไว้เยอะเหมือนกันเราก็เข้าใจแหละแหละว่า ถ้ามันตายก็เพราะเราไปแหละเพราะเราไม่ได้ใส่ใจมันเนาะ นี่อันนี้ท่อแป๊บเนี่ยเราจะมาตั้งเสานะครับ เนี่ยจะมาตั้งเสาแบบนี้นี่เสาแป๊บนี่นะ ซื้อมาเส้นละร้อยกว่าบาทเองเนี่ย สามนิ้วนะครับก็จะไปตั้ง โซลาร์เซลล์นู่นนี่โซลาร์เซลล์ ยู เอฟ โอ เห็นแถวนี้นิยมกันมากนะครับ มันก็จะคงอยู่ได้ประมาณสักใหม่ๆอ่ะทุกอันนะครับโซลาร์เซลล์ทุกอันใหม่ๆก็อยู่ได้ เอาแบบว่ากินแดดดีๆราคาแพงๆหน่อยก็ อยู่ได้ถึงประมาณ ตีสามตีสี่ก็ถือว่าโอเคแล้วนะนะ ถือว่าโอเคแล้วนะ อ่าทีนี้เราจะติดทั้งหมดเราจะมีตรงนี้เราก็จะมีทั้งหมด ห้าต้นนะครับหน้าบ้านเราจะไปติดสี่มุมเมืองเลยก็จะสี่ติดตาม ตามมุม ของของโครงการของบ้านเราแล้วก็จะติดตรงกลางสวนสักต้นหนึ่งอ่าประมาณนี้แล้วก็ แล้วก็จะติด กล้องวงจรปิดอ่า ตอนนี้ซื้อมาแล้วซื้อกล้องวงจรปิดมาแล้ว ก็ลองดูว่าที่กล้องวงจรปิดเราจะติดมุมไหนนะครับตอนนี้ให้ให้ดูเรื่องของ ทำสวนไปก่อนเนาะรดน้ำไปก่อนรดน้ำไปด้วยกันก่อน นะครับนะ อ่านี่ก็เดี๋ยวรดรอบหนึ่งแล้วเดี๋ยวค่อยก่อนกลับเดี๋ยวเราจะรดอีกรอบหนึ่ง พักก่อน อ่าอันนี้มาหา ต้นไม้นะครับมาหาต้นไม้
ตกตามคนเอาหอมใส่มันได้กิน
ไป ปลูก ที่ สวนของเรานะครับแต่นี่เป็นสวนมีผลไม้ทุกอย่างเลย ถ้าต้องการแบบเร่งรัดนะครับปลูกโตเร็วเนี่ยมายกเอาไปเลยนะครับ นี่ก็ผลผลิตมีแน่นอนนะ ผลผลิตนี้แน่นอนนะครับนี่ออกลูกแล้วอยาก เนี่ยมะนาวออกลูกแล้วยกได้ทั้งต้นเลยนะครับเนี่ยเอาแบบว่า เกษตรลัดนะครับเกษตรทางลัด นี่เอาไปได้เลยนะ เดี๋ยวเขาไปส่งให้นะครับเพราะว่าเราห่างจากสวนเรานี่ประมาณสัก เอ่อ ห้าห้ากิโลไม่ไม่ ไม่เกินประมาณนี้ อันนี้แคร์ ดอกแคร์นะครับมีหมดเลย ทับทิม จำปี
หมามีติดหมูกันเนี่ย ป้าต้นหมอนพี่จะเอาต้นหมอน
อันนี้เป็น ต้นไม้ประดับนะครับถ้า ถ้าไม่ได้ คือถ้ามีเวลาอยู่ทุกวันอ่ะก็ ต้นไม้ประดับก็จะดีมากนะครับแต่ทีเนี้ย เราไม่ได้อยู่ทั้งวันนะครับไม่ได้อยู่ทุกวันมาอาทิตย์ละครั้งสองครั้งเนี่ยกลัวตาย นะครับกลัวต้นไม้มันจะตายซะก่อน นะครับเดี๋ยวรอให้ มาอยู่ประจำก็จะเอาแบบต้นไม้ไปประดับตอนนี้เราเน้นเรื่องของต้นไม้ ผลผลิตก่อนนะครับเอาแบบที่มัน ยกไปเลยเดี๋ยวนี้เขามีต้นทุเรียนด้วยนะทุเรียนต้นแบบ สามสี่หมื่นต้นอายุสี่ห้าปีไปวางได้เลยครับ มันก็เหมาะอยู่นะถ้าเกิดประเภทว่าอยากจะ เอาไว้โชว์ในสวนว่าบ้านเรามีสวนทุเรียนนะเว้ยเฮ้ยอะไรเงี้ยเนาะ มันก็น่าลุ้นอยู่นะครับ
ยักษ์ใหญ่
ต้นกล้วย ชะอม อืม เอารถไปซื้อฟางครับ <laughs> กบหญ้ากัน นี่ครับบ้านสวน อืมไปซื้อฟางครับ ซื้อมา กบต้นไม้ เนี่ยวันนี้เดิน วันนี้ใช้รถคุ้มนะครับวันนี้ซื้อมาทั้งท่อทั้งฟางครับดูแล้วเราขนต้นอะไรมาวันนี้ อันนี้ สองอาทิตย์สามอาทิตย์ต้นมะพร้าวสังเกตได้ว่าใบมันใหญ่ขึ้นนะครับแสดงมันได้น้ำเดี๋ยวมาดูในรถนะวันนี้ วันนี้ได้รถอะไรมาบ้างโอ้โห ได้ต้น <laughs> ได้ละมุดมาครับซื้อแบบสำเร็จรูปเลยเอาแบบให้เพศมาปุ๊บแล้วได้กินนะครับนี่ดอกละมุดนะต้นละมุดเนี่ยมีทุกช่อ นี่การันตีโดยเจ้าของสวนว่า แล้วก็ มีต้นอะไรด้วย อ่ะ นี่คือ ต้นที่ขาดไม่ได้นะครับทุกสวนต้องมีไว้ก่อนนะฮะก็คือ ต้นองุ่นนะ เดี๋ยวหาที่เราจะหาที่ปลูกต้นองุ่นนี่อยู่กับแดดได้นะครับเดี๋ยวก็ค่อยดีไซน์ออกตอนนี้เอาลงไว้ก่อน นี่เอาลงไว้ก่อนนะครับ เดี๋ยวค่อยเก็บขยะนะ เอาลงไว้ก่อน อ่า เดี๋ยวเราก็จะต้อง เอาต้นองุ่นลงนะครับแป๊บหนึ่ง อ่ะเดี๋ยวค่อยตัดต่อกันไปเรื่อยๆ